เกิดขึ้นจริงเป็นไปได้และก็เป็นไปแล้วครับคุณผู้ชมครับในที่สุดก็มาสักทีสาวไทยเราโค่นฝรั่งเศสบอกเลยว่าฟอร์มการเล่นแต่ละคนนั้นองค์ลงอภินิหารครับทั้งยูฟ่าดลพรวริศราศรีทาเลิศหรือแม้แต่วิมลรัตนพันธ์รวมไปถึงตัวหลักของเราพิมพิชยาก๊กรัมที่ช่วยกันทำแต้มช่วยกันเล่นช่วยกันทั้งทีมและสามารถเอาชนะฝรั่งเศสไปได้3-1 เซตซึ่งมันถือว่าเป็นแต้มที่สำคัญกับไทยเรามากนะครับเพราะถ้าเกิดไม่ชนะในเกมนี้เนี่ยเราจะไม่เจอคู่แข่งแบบนี้อีกแล้วแต่ในวันนี้ชื่นชมสาวไทยและก็คารวะความเป็นหัวจิตหัวใจของนักกีฬาจริงๆใจสู้ไม่ยอมแพ้นะครับเล่นกันทุกจังหวะไม่ได้ปล่อยให้บอลตกพื้นง่ายๆมาไล่เรียงผู้เล่นตัวจริงของไทยเราก่อนนะครับก็ถือว่าโค้ชออสเนี่ยกล้าใช้ผู้เล่นนะก็เป็นตำแหน่งดาวรุ่งน่าจะยืนตัวจริงเป็นครั้งแรกด้วยสำหรับหลายคนของไทยเราเริ่มมาด้วยผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของไทยเราในสัปดาห์แรกนะครับเป็นพิมพิชยาก๊กรัมซึ่งก็ยังมีทัดดาวนึกแจ้งคนที่3เนี่ยเป็นวริศราศรีทาเลิศคนที่4ก็เป็นณัฐนิชาใจแสนครับคนที่5เป็น middle block บอลเร็ววิมลรัตนพันธ์และก็คนที่6เป็นน้องยูฟ่าดุลพรที่ลงมาเล่นตำแหน่งตัวจริงสำหรับเกมนี้ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเริ่มต้นเกมมานะครับเราสามารถสู้กับฝรั่งเศสได้แบบสูสีคู่คี่นะแต้มเนี่ยสลับกันได้แต้มเราได้ฝรั่งเศสได้เกมรุกของฝรั่งเศสเขาก็จะเน้นบอลเร็วนะครับสำหรับช่วง10แต้มแรกบอลเร็วมาและอาศัยจากความผิดพลาดของเรานั่นเองซึ่งผมดูแล้วเนี่ยเกม defense ของฝรั่งเศสก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับยังยืนกันหลวมเยอะอยู่อยู่ที่ว่าสาวไทยเราจะทำได้มากแค่ไหนส่วนใหญ่การทำแต้มของเราในช่วงต้นเซตนั้นก็เป็นวิทราศรีทาเลิศรวมไปถึงพิมพิชยาก๊กรัมที่จังหวะตีวางจังหวะตีแก้เนี่ยต้องยกให้เธอคนนี้คนเดียวจริงๆสำหรับฝั่งไทยเรานะครับพิมพิชยาเนี่ยตีได้ทุกจังหวะเลยไม่ว่าจะเป็นหัวเสาไหลหลัง3เมตรกลางยิ่งฤดูกาลนี้สัปดาห์นี้เนี่ยตีคมมากนะครับสำหรับสัปดาห์แรกแล้วอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับในช่วง10แต้มแรกนะเป็นน้องยูฟ่าดุลพรนะครับมี passion ที่เกิน 100% พอจังหวะทำแต้มได้คือน้องดูตั้งใจมากๆแล้วฝรั่งเศสเขาก็ไม่ได้มีความเหนียวไม่ได้มีความแบบน่ากลัวขนาดนั้นนะสำหรับเกมรับนะแต่เกมรุกเขามีตัวเลือกหลายคนเลยซึ่งโค้ชโอ๊ตผมชื่นชมมากๆนะครับกับเซตแรกเพราะว่ามีการ scout การเล่นของฝรั่งเศสเป็นอย่างดีโดยเฉพาะการบล็อกหน้าเน็ตที่แต่ละจังหวะเนี่ยเราจะคุมหน้าเน็ตได้นะครับหลายจังหวะเลยนะที่ผมเห็นยืนบล็อกตัวหลักอย่างเอ็นดีเย่ของฝรั่งเศสได้แล้วบอลหลายๆครั้งมันก็ทัดมือเราผ่อนแรงให้เราเนี่ยสามารถเล่นต่อได้กับอีกจังหวะหนึ่งซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆโดยการที่เราเปลี่ยนผู้เล่นยกชุดแบบนี้นะครับมันก็ทำให้ฝรั่งเศสเอง scout เราไม่เป็นเหมือนกันนะดูสีหน้าท่าทางของโค้ชฝรั่งเศสเนี่ยเขารู้เลยว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ยากเลยครับเพราะว่าโค้ชออสมาไม่เหมือนเดิมนะตลอด3เกมที่ผ่านมาเนี่ยเราจะใช้ตัวเซตคนเดิม middle block คนเดิมหรือว่าหัวเสาคนเดิมแต่ว่าเกมนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับโมเมนตัมมันเข้าทางเราชัดเจนแล้วรูปแบบการเล่นของเราเนี่ยก็ยังคงไม่เหมือนเดิมนะมีตัวเซตอย่างน้องนุนิกนันทนิจาลงมาเนี่ยกลายเป็นว่าเล่นคนละแบบเล่นคนละสไตล์ซึ่งน้องนุนิกจะเป็นสไตล์ที่ จ่ายบอลเร็วและจะเน้นหัวเสาเป็นพิเศษนะครับก็จะไม่ได้ค่อยมี3เมตรกลางมากเท่าไหร่ซึ่งพอเราเปลี่ยนรูปเกมการเล่นแบบนี้ครับทำให้สกอร์เนี่ยโอ้โหตื่นตาตื่นใจในเซตแรกนะครับ15แต้มแรกสาวที่เราขึ้นนำถึง4คะแนนนะครับก็คือ15-9เรานำฝรั่งเศสได้นะครับแล้วรูปแบบการเล่นแต่ละจังหวะเนี่ยมาดีกันทุกคนเลยความมั่นใจเต็มเปี่ยมความกระหายในชนะก็เต็มเปี่ยมซึ่งในตอนนั้นผมเองก็คิดว่าฟอร์มสาวไทยเราเป็นแบบนี้เกือบทุกเกมนะครับเราจะเล่นดีเราจะประคองตัวได้แต่ว่าแมตช์นี้เนี่ยเราขึ้นนำก่อน 1-3 คะแนนนำห่าง 1-3 คะแนนสิ่งที่อยากรู้มากที่สุดเนี่ยก็คือในช่วงท้ายเซตเราจะสามารถยืนระยะปิดเกมได้ไหมเพราะเรามีช่องว่างแต้มกับฝรั่งเศสเนี่ยพอสมควรเลยและก็ถือว่าเกินคาดเหลือจะเชื่อกับสาวไทยเราครับต้องเป็นแบบนี้ต้องมีเพชฌฆาตในตัวแบบนี้ในเซตแรกนะครับหลังจากที่เรานำ15-9 คะแนนเนี่ยแต้มของสาวไทยเราก็รันไปยาวๆถึง 22-13 คะแนนโอ้โหฝรั่งเศสตาค้างกันเลยกับจังหวะแบบนี้นะครับคือสาวที่เราตียังไงก็ลงตียังไงก็ได้และบวกกับเกม defense ของเราเนี่ยสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับไม่ว่าจะเป็นการบล็อกหน้าเน็ตไม่ว่าจะเป็นการ defense บอลหรือว่าการขุดบอลขึ้นมาช่วยกันได้ดีมากซึ่งก็ชนะไปด้วยสกอร์ 25-14 คะแนนสิ่งนี้คือต้องชื่นชมจริงๆครับและก็เป็นสิ่งที่เราตามหามานานกับฟอร์มการเล่นของสาวไทยเราแบบนี้ที่ช่วยกันเล่นที่มีความดุดันและก็มีความเป็นเพชฌฆาตในตัวการทำแต้มในเซตแรกนั้นก็แสนอำมหิตจริงๆโดยผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดของไทยเราครับก็เป็นยูฟ่าดลพรกับพิมพิชยาที่ทำไปคนละ3คะแนนและสถิติหลังจากจบเซตแรกไม่น่าเชื่อนะครับว่าเราสามารถบล็อกฝรั่งเศสได้ถึง4ครั้งแต่ว่าฝรั่งเศสไม่สามารถบล็อกเราได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนี่คือความหลากหลายของเราและก็ไม้ตายของโค้ชเราที่ผมพูดถึงไปก่อนหน้านี้ว่ายังไงมีไม้ตายแน่นอนครับเพราะดูแล้วเนี่ยมีการติวทั้งน้องยูฟ่าติวทั้งวิมลรัตน์ติวทั้งนุ้งนี้นนิชาเพื่อมาเล่นเกมนี้โดยเฉพาะแต่ว่าพอเซตที่2เริ่มเกมมาครับฝรั่งเศสก็มีการแก้เกมเหมือนกันนะและผมก็ชื่นชมโค้ชของเขานะเซตนี้คือเซตแรกเนี่ยเขาหลุดไปแล้วแล้วเหมือนปล่อยไปเลยนะครับไม่มีทางแก้เกมกับเราได้เพราะว่าโมเมนตัมมันขึ้นมากับสาวไทยเราหมดแต่ว่าพอเซตที่2ปั๊บฝรั่งเศสแก้เกมครับด้วยการยกบอลสูงให้กับหัวเสาเพื่อหนีบล็อกของเราแล้วแน่นอนว่าผู้เล่นแนวรุกของฝรั่งเศสหลายคนมีส่วนสูงที่ดีกว่ามีความแข็งแรงที่ดีกว่าสาวไทยเราเซตแรกเนี่ยเราอาจจะไปจับบล็อกเขาได้หลายตัวหลายครั้งนะครับบล็อกได้ถึง4ครั้งเลยทีเดียวแต่พอที่2มาครับเขาแก้เกมด้วยการเล่นแบบนี้ยกบอลสูงเหนือบล็อกแล้วขึ้นตีเนี่ยทำให้สาวไทยเราก็รับมือไม่ได้เหมือนกันนะครับสิ่งที่ยุโรปแก้เกมก็ประมาณแบบนี้แหละครับคือยกบอลสูงหนีเอเชียเพราะว่าเอเชียของเราเนี่ยจะรูปร่างค่อนข้างเล็กนะพอเจอบอลสูงแบบนี้จังหวะการ defense บอลของเรามันก็ยากขึ้นนะครับเพราะโดนลูกหนักลูกแรงถ้าเกิดยกสูงเมื่อไหร่แล้วเขาตีเข้ามือเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสยากเลยที่จะ defense กลับมานะครับเพราะตีแบบเหมือนบอลพุ่งลงพื้นเนี่ยมันรับยากซึ่งโค้ชก็เลยมีการแก้เกมเหมือนกันนะครับมีการเปลี่ยน ตัวเซตเอาพรพันธ์ลงมาแทนนุกนิกนาถานิชาเพื่อที่จะปรับสไตล์การเล่นของเรานะครับและพรพันธ์ลงมาเนี่ยบอลค่อนข้างสั้นนะเซตบอลสั้นแล้วตีบอลเร็วอย่างน้องยูฟ่าเนี่ยก็ตีได้ดีหรือว่าพิมพิชยาเองนะครับตี3เมตรกลางได้นี่คือสิ่งที่น่าสนใจกับการแก้เกมของทั้ง2ทีมเลยสำหรับเซตที่2นี้นะครับแต่ว่าแต้มฝรั่งเศสก็ยังนำเราอยู่15-8 คะแนนรูปเกมคล้ายกันจริงๆโดยสาวไทยเราเองครับโค้ชออสก็พยายามบอกว่าให้เล่นแบบหลากหลายไว้ก่อนนะอย่างบอลเร็วเราก็มีต้องมีแหละบอลเร็ว1ครั้งหรือว่าบอล3เมตรกลางบอลหัวเสาคือเราต้องสลับกันเล่นนะครับไม่ย้ำที่เดิมมากเท่าไหร่สังเกตได้จากพรพันธ์เนี่ยบางทีก็จะมาในรูปแบบบอลเร็วบางทีก็จะส่งหัวเสาซ้ายขวาหรือว่าบางช็อตเนี่ยส่ง3เมตรกลางแต่ว่ารอบนี้ฝรั่งเศสเริ่มที่จะจับทางบล็อกมากขึ้นนะครับและโมเมนตัมมันเข้าทางเขาหมดเลยนะนำเราห่าง18-9 คะแนนแต่ก็ไม่ใช่ว่าสาวไทยเราไม่ตามหรือว่าถอดใจนะครับไม่มีใครถอดใจสักคนนะผู้เล่นทุกคนพยายามสู้พยายามหาวิธีโจมตีฝรั่งเศสให้ได้ซึ่งก็สามารถทำได้แล้วจริงๆคือหลังจากที่เราโดนนำห่างประมาณ10คะแนนแต่ว่าสุดท้ายสาวไทยเรายังพยายามครับโดยเฉพาะทัดดาวนึกแจ้งเนี่ยที่ลงมาแล้วเปลี่ยนเกมได้ทันทีนะทำไป3แต้มติดต่อกันจนไทยเราไล่มา18-23 คะแนนโอ้โหห่างถึงขนาดนั้นแต่ว่าไทยเราเล่นมาได้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมว่าไม่มีถอดใจนะครับใจสู้กันทุกคนถึงแม้ว่าในเซตนี้เราจะแพ้ไป 25-19 คะแนนซึ่งในเซตนี้สถิติหลังจากจบเซตที่2นะครับเราบล็อกฝรั่งเศสไม่ได้เลยแตกต่างกับเซตแรกพอสมควรนะส่วนในเซตที่3ครับสาวไทยของเราก็ยังคงมาดีเหมือนเดิมนะครับมาดีเหมือนเซตแรกเลยรอบนี้เป็นน้องวริศราศรีทาเลิศที่ค่อนข้างจัดโดดเด่นตัวเล็กแต่ใจใหญ่จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีบอลทับเอ็กวิ่งแทรกเข้าไปตีหรือว่าการตีหัวเสาเนี่ยน้องวิทราสูงไม่แค่172เซนติเมตรนะครับแต่สู้กับบล็อกใหญ่ของฝรั่งเศสเนี่ยที่180 อัพถึง2คนแล้วตีฝ่าวงล้อมตีเส้นตรงกลางลงไปเลยแบบนี้มันทำให้เกิดแรงฮึกเหิมเยอะมากนะครับน้องเฟิร์นเซต3ค่อนข้างโดดเด่นตั้งแต่ต้นเซตเลยแล้วประกอบกับทัดดาวนึกแจ้งที่มือเร็วมือไวครับตีบอลเร็วได้พื้นสั่นกันเลยรวมไปถึงการบล็อกของทัดดาวเนี่ยยังคงเป็นจุดขายของเจ้าตัวเลยการขึ้นบล็อกเดียวๆการอ่านจังหวะเกมก็ทำให้ฝรั่งเศสเจองานยากเหมือนกันซึ่งเซตที่3นี้ก็ต้องชั่งตวงวัดกันนานหน่อยครับเพราะว่ากว่าจะได้แต่ละแต้มแลนดี้กันนานมากนะครับทั้งฝรั่งเศสขึ้นนำเราเราขึ้นนำฝรั่งเศสแต่ต้องยอมใจสาวไทยเราที่ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมปล่อยให้แต้มมันไหลไม่ยอมปล่อยให้หลุดนะครับพอหลุดไป2แต้ม3แต้มเราก็จะประคองตัวไล่ตีตื้นมาโดยตลอดแล้วก็อย่างที่ผมบอกน้องเฟิร์นวริศราครับเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับเซตนี้บอกเลยว่าน้องเนี่ยเล่นดีมากมีอยู่หลายจังหวะเลยที่แรนดี้กันนานแต่สุดท้ายเนี่ยน้องเฟิร์นก็มาปิดแต้มให้กับทีมไทยของเราได้แรนดี้กันประมาณ 3-4 จังหวะนะครับตบกันไปตบกันมาโรต้าตบใส่เราเราเด้งคืนไปเราตบคืนเนี่ยฝรั่งเศสก็เด้งคืนมาจนน้องเฟิร์นครับกระโดดมาตีแล้วก็ลงไปแบบสายฟ้าแลบถ้าเกิดใครได้ดูในเซตนี้นะครับก็จะลุ้นกันแบบโอ้โหกุมขมับกันเลยเพราะว่าแต้มต่อแต้มแต่สหรัฐเรามีโมเมนตัมที่ดีอย่างหนึ่งเซตที่3ก็คือ เราเนี่ยทำได้2คะแนนฝรั่งเศสทำได้1เราทำได้3ฝรั่งเศสทำได้1มันก็เลยกลายเป็นโมเมนตัมของไทยเราที่เต็มรูปแบบซึ่งพอถึงแต้มที่มันกดดันจริงๆครับกลายเป็นว่าฝรั่งเศสเขาไปตีออกไปเองและก็ทำให้สาวไทยเรานั้นสามารถเอาชนะไปได้ในเซตที่3ครับ25-23 คะแนนโอ้โหมันเป็นเรื่องราวที่สุดยอดมากนะครับสำหรับเกมนี้เพราะสาวไทยเราใจสู้ 100% ไม่มีใครยอมใครและเราเองก็ขึ้นนำ2-1 อีกเป็นแค่เซตเดียวเท่านั้นโดยในเซตที่3เนี่ยเราบล็อกน้อยกว่าฝรั่งเศสแต่ว่าเราทำแต้มจากความผิดพลาดได้มากกว่าฝรั่งเศส8-2 ซึ่งถือว่าห่างกันเยอะมากและในเซตที่4นี้ครับกลายเป็นว่าสาวไทยเราเริ่มเกมมาโมเมนตัมดีกว่าเยอะมากรวมถึงความมั่นใจเต็มเปี่ยมแตกต่างกับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับที่ความผิดพลาดเนี่ยโอ้โหเบอะเต็มหลังเลยสภาพทีมของฝรั่งเศสดูเหมือนการแก้เกมก็ยังเอาไม่อยู่สำหรับเซตนี้โดยเฉพาะช่วงต้นเกมนะครับที่สาวไทยเรามีความมั่นใจและกล้าเล่นกล้าตบกล้าทำจนทำแต้มทิ้งห่าง8-5 คะแนนโดยแต้มที่เราได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากความผิดพลาดของฝรั่งเศสเองนะครับที่จังหวะเสิร์ฟของยูฟ่าไม่มีใครรับบอลหรือว่าจังหวะตีออกไปเองจนโค้ชของฝรั่งเศสเนี่ยให้ผู้ช่วยโค้ชแก้เกมถึงขนาดนั้นเลยแล้วเหมือนสาวไทยเราทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นบล็อกที่เราบล็อกโรต้าได้ก่อนหน้านี้เราบล็อกโรต้าแทบไม่ได้เลยนะครับตลอด3เซตที่ผ่านมานอกจากว่าเซตแรกที่เราบล็อกดีพอมาเล่นเซตที่4กลายเป็นว่าโรต้าถึงกับต้องโดนเปลี่ยนออกเพราะว่าตีติดบล็อกสาวไทยเราเยอะมากจนมีอยู่ช่วงหนึ่งของเซตนะครับสาวไทยเราได้แต้มจากการบล็อกรัวๆเลยน่าจะประมาณ 3-4 แต้มได้นะครับขึ้นนำ16-8 คะแนนโอ้ยตอนนั้นก็ใจชื้นมากๆแล้วครับเราดูมาตั้งแต่เซตแรกนะสาวไทยเราเล่นดีเซต2หลุดไปนิดนึงเซต3กลับมาเล่นดีเซต4กลับมามีโมเมนตัมที่สุดยอดโค้ชออสเนี่ยถึงกับยิ้มหวานเลยนะครับโอ้โหที่สำคัญไปกว่านั้นครับเรานำ10 คะแนนและก็แจ้งเกิดวริศราศรีทาเลิศเต็มตัวสำหรับเกมนี้เล่นดีมากไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟไม่ว่าจะเป็นการตีหัวเสาหรือว่าการ defense บอลขึ้นมาครับวันนี้ถามว่าชื่นชมใครได้ไหมก็ชื่นชมทุกคนในทีมเลยช่วยกันเล่นดีมีโมเมนตัมมีกำลังใจให้กันและเข้าขากันมากๆผมชอบอยู่หลายจังหวะเลยนะครับจังหวะที่เราโคตรสู้ซึ่งความฝันก็เป็นจริงครับสาวไทยเราสามารถโค่นฝรั่งเศสได้ในเซตที่4และก็คว้าชัยชนะไป3-1 เซตโอ้โหนี่เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมนี่เป็นสิ่งที่น่าเหลือจะเชื่ออะไรจะเกิดขึ้นไม่รู้แต่ว่าวันนี้สาวไทยเราทำได้นะครับมาหมดทุก skill ทั้งบอลเร็วทั้งบอลหัวเสาทั้งบอล3เมตรกลางหรือแม้แต่ลูกเสิร์ฟหรือแม้แต่การบล็อกเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับวันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมนะที่จะช่วยรักษากำลังใจให้กับสาวไทยเราฟื้นกลับมาอีกครั้งในสัปดาห์ที่2ครับเป็นเกมแมตช์ส่งท้ายแต่ว่าเป็นการส่งท้ายที่ชื่นใจกันทั้งประเทศก็ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจว่าวันนี้สู้และปราบฝรั่งเศสได้สำเร็จสุดยอดจริงๆนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวหลังจบเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย